นะคะโพสต์ลงเฟซบุ๊กนะคะ
ว่า
บอกว่าไม่ได้เป็นเมียญี่ปุ่นแต่ก็ร้องไห้ <laughs> คือแบบว่าเศร้าโศกเสียใจไปกับอังสุมารินตอนจบพระเอกตายไง
อ๋อสุดยอด
โอ้นะคะวันนี้เราก็เลยไปเก็บภาพเบื้องหลังนะคะการถ่ายทำฉากจบของละครคู่กรรมเมื่อคืนนี้มาให้ได้ชมกัน
ค่ะ ค่ะ
เราไปดูนะจ๊ะในเรื่องเนี่ยที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยนะคะ
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว อ๋อ
แต่ว่าเราไปถ่ายกันแถวๆสถานีรถไฟบางซื่อค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ
นะคะ
ไม่มีแล้วค่ะบางกอกน้อย
บางกอกน้อยหาไม่เจอแล้วนะคะอู้ตายแล้วตายแล้วนี่นะคะยิ่งใหญ่อลังการมากดูสิคุณระเบิดภูเขาเผากระท่อม
อุ้ยตายแล้ว
นะคะเพราะว่าเป็นฉากที่ต้องแบบว่าระเบิดลงอย่างนี้ไงนะคะแล้วโกบุริก็โดนระเบิดนะคะ
โอ้ใช่
โอ้ต้องแบบว่าล่ำลาสั่งเสียกันค่อนข้างที่แบบใช้เวลาเลยทีเดียว
ซ้อมเนี่ยนานกว่าเล่นจริงนะ
จริงนี่อุ้ยถ่ายทำฉากนี้ก็รุ่งอรุณเบิกฟ้าเหมือนพอดีเลย
จริงค่ะจริงค่ะพี่แม่ม
นะคะก็เช้าถึงอีกวันหนึ่งเหมือนกัน โอ้โหดูอังสุมารินของเราก็ร้องไห้ไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ
ป่านนี้ตาหายบวมหรือยังก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ
หุยตายแล้วว่าเวลาเขาอินเขาอินกันจริงๆเลยนะเนี่ย
ใช่ ฉากนี้คุณโกโบริของเราจะสบายนิดหนึ่งนะคะนอนค่ะ
ใช่ค่ะ นอนตลอดคืนนะ
นอนตลอดคืนถึงเช้าเลยทีเดียวนะคะ แต่ก็เรียกว่าไม่หลับเหมือนกันนะคะก็ต้องคุยนะคะ
ไม่หลับไม่หลับ
นี่พูดอะไรกันอะ
แหมอย่าเอากรอบลงเนาะ
โอ
เอาลงดีไหมฮะเจ๊แล้วก็ดูซินี่
้ นะคะเพราะว่ากรอบเราไปบังหน้าพี่บี้เดี๋ยวแฟนพี่บี้จะเคืองเรานะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ได้ยิน
พูดอะไรกันอ่ะเอาไมค์ไปจ่อปากหน่อยสิอยากรู้ด้วย
ลองดูประมาณนี้แหละประมาณนี้
ประมาณนี้ไม่
อ๋อเหรอคะ
ให้เขาบิวกันเอง
ได้แล้วเหรอคะยังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
ให้เขาบิวกันเองก่อน
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้เนี่ยเอาจริงละ
เอาบทมาตีเท้าเราได้ยังไง
โอ้ยตอนซ้อมนี่ก็ร้องจริงนะตอนจริงยังจะร้องจริงอีกแม่คุณน้ำหมดตัวไหมคะนั่น
อ้าวหมดแล้ว
จบแล้วสั้นๆนะคะเพราะว่าเราไปรบกวนเขามากก็ไม่ได้เป็นฉาก
โธ ใช่